ท่านพุทธบริษัทตังหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตาง ก็ได้มาปบปะกับป้อแม่ปี้น้อง ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแหมครั้งนึ่ง วันนี้เป๋นวันศุกร์ตี้ 14 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2563 ซึ่งตรงกับเดือน 11 เหนือเดือน 9 ใต้ แรม 10 ค่ำ วันนี้เป๋นวันท้ายของสุดสัปดาห์วันศุกร์ ก็ญาติโยมตางฝางเฮา ตางบ้านเฮาก็ฝนยังตกพรำๆ อยู่ ก็ทำหื้ออากาศแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใส หลังจากตี้ 2-3 วันตี้ผ่านมาฝนก็ตกตลอดนะ ญาติโยมท่านสาธุชน วันตี้ 12 เป๋นวันสำคัญของชาติ ก็คือวันแม่แห่งชาติ แล้วก็ยังเป๋นวันพระวันศีล ทางสำนักปฏิบัติธรรม ตี้วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววา แหล่งตี้ 21 ก็ได้ร่วมอกร่วมใจ๋เป๋นสามัคคีธรรม เจิญน้อมนำธรรมะหื้อแก่ศรัทธาญาติโยม มาร่วมกั๋นปฏิบัติธรรมในวันแม่ ผ่านไปโดยความเรียบร้อย ก็มีทั้งฆราวาสญาติโยม พระสงฆ์องค์เณรก็ประมาณ 70 กว่าท่าน ซึ่งฟ้าฝนตกลงมาก็บ่เป๋นอุปสรรคแต่ประการใด เราและท่านตังหลายก็ได้ร่วมอกร่วมใจ๋ สร้างเสริมบุญบารมีหื้อเกิดขึ้นกับตั๋วเราและท่านตังหลาย เสียดายตี้เราก็บ่ได้ร่วมกั๋น หลายๆ ท่านก็ว่ามีภารกิจตี้จะต้องทำ จะต้องไป ก็เสียดายวันแม่แห่งชาติตี้เฮาบ่ได้มาร่วมกั๋น นี่ก็เป๋นเรื่องตี้เราได้ทำ ได้ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ญาติโยมท่านสาธุชน หลังจากนี้ เฮาก็ได้ทำภารกิจของเฮาต๋ามหน้าตี้ของใผของมัน ตี้จะพึงทำ หน้าตี้คือก๋านงานทุกอย่างนั้น เฮาทำงานก็หื้อมีก๋านปฏิบัติธรรมไปในตั๋ว หน้าตี้ก็คือธรรมะ ธรรมะก็คือหน้าตี้ตี้จะพึงทำ บ่หื้อได้ขาดตกบกพร่องแต่ประก๋านใด หน้าตี้ของป้อแม่ ก็ต้องเลี้ยงดูลูกเต้าบุตรธิดา หน้าตี้ของศรัทธาก็อุปถัมภ์อุปัฏฐากวัดวาอาราม ทำบุญสุนตาน หน้าตี้ของป้อก๊าแม่ขาย ก็ต้องไปเซาะเบี้ยหาเงิน นั่งกาดนั่งลี หน้าตี้ของกุลีก็คือคนตี้รับจ้างทำงานก็รับจ้างทำงาน บางท่านก็ไปรับจ้างเก็บลำไยในช่วงนี้ บางท่านก็ไปถากถางหญ้า ทำความสะอาด ตี้นั่นตี้นี่ตี้เปิ้นมอบหมายหื้อมีงานทำ แต่หน้าตี้ประจ๋ำของคนเฮานี่ญาติโยมนะ ก็คือตื่นขึ้นมาเฮาทำอะหยังพ่อง ในหน้าตี้ประจ๋ำวันของเฮา ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าตี้ในบ้านในจอง และก็หน้าตี้หลักตี้เฮามีงานทำอยู่ ก็ไปทำงานหน้าตี้ของแต่ละท่านแต่ละคน ตี้มีหน้าตี้โดยบ่ขาดตกบกพร่อง ถ้าขาดตกบกพร่องต่อหน้าตี้ของเรา ก็แสดงว่าวันนั้นเวลานั้นเราบ่ได้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติหน้าตี้ของตนเอง เนี่ยญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย หน้าตี้คือสิ่งที่ได้มา ปัจจัยเงินทองเข้าของสมบัติพัสถาน ตี้เราจะพึงได้ ตี้จะพึงได้อาศัยปัจจัยเหล่านั้น ดำเนินเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบ เลี้ยงครัว เลี้ยงตนเองและสังคมของเฮาหื้อมีความสุขอยู่ในโลก อยู่ในถิ่นตี้อาศัย เพราะฉะนั้นคนเราและท่านตังหลาย เฮาจะไปขี้เกียจขี้คร้านสันหลังยาว โดยถูกความขี้เกียจเข้าครอบงำ อ้างนั่นอ้างนี่ ผลหน้าตี้ตี้เฮาได้ทำประจ๋ำนั้นก็เรียกว่าขาดตกบกพร่องไป นี่ญาติโยม ข้อสำคัญว่าหื้อทำต๋ามหน้าตี้ เซาะแสวงหาทรัพย์สมบัติด้วยความหยั่น ด้วยความหมั่นความขยัน คนหมั่นคนขยันเต้าอั้นตี้จะหาเซาะทรัพย์สมบัติได้ หมั่นไปเต๊อะญาติโยม บ่เสียหาย สิ่งที่เราตังหลายได้พึงทำ เก็บเล็กผสมน้อย เก็บหอมรอมริบ เราก็ได้มีทุนมีรอน ไว้ประทังชีวิต เลี้ยงดูลูกเต้า ส่งลูกส่งเต้าได้ร่ำเรียนศึกษา อันนี้ก็ทุกวันเราต้องทำหน้าที่ของเฮาที่ผ่านมาและก็จะทำต่อไปจ๋นกว่าชีวิตจะหาไม่ เมื่อได้เงินได้ทองแล้วเฮาก็เก็บไว้เป๋นสัดเป๋นส่วน ญาติโยม บ่หื้อมันมีฮูฮั่ว รูรั่วจากเงินทองตี้ได้มา ญาติโยม อันตรายนะ เพราะว่าเงินทองตี้ได้มานะ เฮาบ่อืดบ่ตึดไว้ เอาไปเอี่ยวไปกิ๋นไปสำมะเลเทเมา สังเกตสังกาตี้เดินทางไปมาเนี่ยนะ หันร้านอาหารสถานรื่นรมย์ ไปเกาะไปกุมกั๋น โอ้ กิ๋นกั๋นสังสรรค์กั๋น คล้ายว่าไปต๋ำน้ำพริกละลายแม่น้ำ หาความสุขนิดๆ หน่อยๆ จากโลกิยสุขตังหลาย แต่ว่านั่นแหละ เงินทองตี้ได้มาก็ มันก็ไปเสี้ยงเหียกำเดียว หมดเหียกำเดียว กว่าจะได้เงินได้ทองในยิ่งวิกฤตเศรษฐกิจบ่ดีอย่างเอี้ย ญาติโยมนะ วิกฤตเศรษฐกิจบ่ดีนี่เฮาก็ โอ้ ลำบากจ๋นใจ๋ อันนี้ก็คือเฮาต้องอืดหูฮั่วไว้ จะไปเล่นก๋านพนัน จะไปเป๋นนักเลงสุรา จะไปคบคนบ่ดีเป๋นมิตร ข้อสุดท้ายก็จะไปเที่ยวก๋างคืน เที่ยวก๋างคืนนี่ก็เป๋นอบายมุขส่วนนึ่ง ตี้ทำหื้อเกิดความเสียหาย บางทีก็ถูกใส่ร้าย บางทีก็เกิดอุบัติเหตุ บุบหูตี๋ต๋ากั๋น บางโอกาสเวลาก็ถูกใส่ความ ญาติโยมนะ ถูกใส่ความ อันนี้ก็ศีลธรรมวัฒนธรรมเฮาควรตี้จะเก็บงำรักษาเอาไว้ และส่วนนึ่งตี้จะทำสร้างสรรค์หื้อเกิดมีความสุขของเฮาในหน้าตี้ก็คือหื้อมีกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนั้นก็คือมิตรตี้ชักชวนไปทำคุณงามความดี ชักชวนขึ้นไปทางสวรรค์ คือไปทำคุณงามความดีก็ไปวัดไปวา ชักชวนไปพัฒนาตี้นั่นตี้นี่ คือกัลยาณมิตรนะ เป๋นมิตรตี้ดี ญาติโยม อย่าไปชักชวนเปิ้นไปในทางฉิบหายวายครัว เล่นก๋านพนัน กิ๋นเหล้าเมายา เที่ยวเป๋นนักเลงผู้หญิง เที่ยวก๋างคืน นี่คือชักชวนไปในทางเสื่อมทางเสีย และสุดท้ายตี้เฮาจะสร้างฐานะหื้อมีความสุขได้ก็คือ หื้อมีสมชีวิตา เลี้ยงชีวิตของตนเองโดยทางที่ถูก ที่ต้อง ที่ควร อย่าไปคิดโลภอำ แบ่งปัน ลู่ตื้นชิงเอาจากของคนอื่นมาเป๋นของเฮา ในญาติโยม ของใผของมันนี่ พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าจะไปคิดโลภอำของคนอื่นเขามาเป๋นของตนของตั๋ว ฮิหาได้เต้าใดก็เป๋นของเฮา บางคนเฮามีจิตใจ๋สอดโลภอำ คิดเบียดบังของคนอื่น มันหื้อเกิดความเสียหายในก๋านดำเนินชีวิต ผิดศีลผิดธรรม ศีลห้าข้อ 2 โตย อทินนาทานา ถือเอาสิ่งของ โลภอำของคนอื่น ข้อสำคัญขอหื้อเฮามีเมตตาธรรมเป๋นตี้ตั้งเป๋นอันดับแรก เนี่ยญาติโยม นี่เป๋นทรัพย์ตี้เฮาจะเซาะแสวงหาภายนอก เมื่อมีทรัพย์ภายนอกก็ มันก็จะสะดวกสบายหลายอย่าง ได้กิ๋นได้ตาน ได้ทัศนศึกษาไปตี้หั้นตี้นี่ นี่เป๋นทรัพย์ภายนอก แต่ทรัพย์ภายนอกนั้นก็มันมีแล้วก็ต้องแสวงหาทรัพย์ภายในตวยนะ ญาติโยม ทรัพย์ภายในนี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป๋นอริยทรัพย์ เป๋นทรัพย์ตี้ประเสริฐอย่างยิ่ง ตี้มนุษย์คนเฮาควรตี้จะเสาะแสวงหา ทรัพย์ภายในนั้นก็คือคุณงามความดีตี้มีอยู่ในจิตในสันดานของเฮานี้อย่างประเสริฐ เรียกว่าอริยทรัพย์ มีเจ็ดประก๋านนะญาติโยม อริยทรัพย์เนี่ย นึ่ง มีศรัทธา เชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ มนุษย์ชาวพุทธเราและท่านตังหลาย เมื่อมีศรัทธาแล้วก็เชื่อสิ่งที่มีควรเชื่อ เชื่อสิ่งที่มีเหตุมีผล อย่าไปเจื้อกำลมๆ แล้งๆ ตี้เขาเล่าเขาสาธยาย เช่น กระพือข่าวตื่นข่าว เรื่องนั้นเรื่องนี้ ญาติโยม ไปไหว้ต้นไม้ ไปไหว้นั้นไหว้นี้ อย่างเฮาได้เห็นบ่อยๆ ตี้ไม้สักเคียน ไม้ตะเคียน ตี้ไปอยู่ใต้น้ำก็ดี ใต้ตี้ดินก็ดี เปิ้นไปปะไปปกขุดมาแล้ว ก็ไปกราบไปไหว้กั๋น เอาธูปเอาเตียนเอาดอกไม้ เสร็จแล้วก็เอาไปแป้งเข้าไปโรยเช็ดถู เช็ดถู เนี่ยมันเป๋นอุปทานเนี่ย ญาติโยม อุปทานความเชื่อ เช็ดถูเข้า ผลปรากฏว่าไม้แตกไม้อ้า มีรอยรูอะหยังขึ้นมาก็ถือว่าเป๋นเลขละ เป๋นเลข จับเหมาะเคาะดีก็ไปซื้อเลข มันถูกก็ว่าไม้ตะเคียนให้โชค ถ้าไปเป๋นเคราะห์บ่ดี ไม้บ่ดี ไปซื้อหวยรวยเบอร์ ซ้ำบ่ถูกเนี่ย ก็หาว่าไม้ตะเคียนหื้อโต้ษแถมละเนี่ย ญาติโยมไปโต้ษสิ่งภายนอก อันนี้ความเชื่อ ศรัทธาในความเชื่อ ญาติโยม อย่างเฮาเป๋นศรัทธาวัดไหนตี้ไหนเฮาก็ไป ไปความเชื่อ ได้ยินตุ๊เจ้าเปิ้นเตสน์เปิ้นแสดงธรรม ทั้งๆ ตี้บ่หันตั๋ว บ่หันรูปหันร่าง ได้ยินแต่เสียงก็ไป ไปโดยศรัทธา ไปกิ๋นไปตานตวยเปิ้น นี่ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ ต่อไปอริยทรัพย์ข้อตี้สองก็คือศีล ศีลคือก๋านรักษากายวาจ๋าหื้อเรียบร้อย ญาติโยม ศีลเนี่ยรักษากายวาจ๋าหื้อเรียบร้อย ตุ๊เจ้าพระสงฆ์ก็พยายามหื้อศีล ปั๋นศีลหื้อแก่ศรัทธาญาติโยม เมื่อฮับศีลไปแล้วก็หื้อรักษากาย รักษาวาจ๋า รักษากายนั้นก็คือบ่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บ่เบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยซึ่งกั๋นและกั๋น บ่ไปประพฤติผิดในก๋าม ในสิ่งตี้รักตี้ชอบใจ๋ของคนอื่นเขา เช่นว่าสามีเมียแปงของคนอื่นเขา ตี้มีโรค ตี้ฆ่าฟันบั่นแตงกั๋นตึงวันก็เพราะศีลข้อตี้สามเนี่ย หวาดระแวง ญาติโยมเนี่ย หวาดระแวง ยิ่งมีสมัยมือถือสมัยไลน์เนี่ย บางทีก็ไปไลน์ใส่กั๋น ไปอู้ใส่กั๋น ผัวก็หวาดระแวงเมีย เมียก็หวาดระแวงผัว ผิดกั๋น ต่อรองต่อเถียงกั๋น เถิงขั้นลงไม้ลงมือนะ เอามีดมาฟันกั๋น เอาปืนมายิง ญาติโยมเนี่ย นี่ก็เพราะเฮาบ่ตั้งมั่นอยู่ในศีล บ่มีความสัตย์ซื่อต่อกั๋น นี่ก็คือก๋านรักษากาย ศีลนี่ก็คือก๋านรักษากาย บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บ่ประพฤติผิดในกาม และก็บ่ดื่มสุราและเมรัย เครื่องดองของเมาอันตี้เกิดความหายนะความเสียหาย ต่อต๊อง ต่อไส้ ต่อปูม ต่อสติปัญญาของตนเอง ขาดสติสตังค์ นี่คือเรื่องรักษากาย รักษาวาจ๋า ญาติโยม รักษาวจีกรรมปากของคนเฮาเนี่ย จะไปพูดเท็จ จะไปพูดส่อเสียด จะไปพูดคำหยาบ และจะไปพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ พูดเท็จก็คืออู้ตี้มันบ่เป๋นความจริง บ่ได้ฮู้ได้หัน บ่ได้สัมผัส บ่ได้พิสูจน์มาเตื้อ เปิ้นว่านะ เปิ้นว่าจานั้น เขาเล่าว่าจานั้น ก็เฮาก็พูดเท็จไปละนะ ขาดสติ ขาดความยับยั้ง พูดส่อเสียดก็คืออู้จุนปากใส่คนนั้น จุนปากใส่คนนี้ <laughs> ส่อเสียดคนนั้นคนนี้ ญาติโยม นี่พระพุทธเจ้าก็บอกว่า โอ้ บ่เป๋นดีตางวาจ๋า พูดกำหยาบ กำหยาบคือกำตี้มันบ่ละเอียด เป๋นกำกระโชกโฮกฮาก ใต้สิ้นใต้ผ้า เป๋นหมูเป๋นหมา แจ้งด่ากั๋นนี่ พูดกำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ก็คืออู้ตี้ขาดสติ ความรู้ตั๋ว สัมปชัญญะคือความรู้ตั๋ว สติความระลึกได้ อู้ไปเลย บางทีอยู่ตวยกั๋นตึงหมู่น่ะ เปิ้นบ่ตันได้ถามเด้ ญาติโยมเด้อ อู้จกเอาเรื่องของตั๋วเก่ามาอู้ละ เรื่องนั้นเรื่องนี้ เพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระเนี่ย พระพุทธเจ้าก็บัญญัติว่าต้องมีศีล จากศีลคือก๋านรักษากายวาจาแล้ว อริยทรัพย์ข้อต่อไปก็คือมีหิริ มีความละอายต่อบาป ก๋านกระทำต่อบาป ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะญาติโยม บ่ทำกระทำบาป ต่อไปอริยทรัพย์ข้อตี้สี่คือโอตตัปปะ สะดุ้งกั๋ว ขยาดกั๋วต่อบาปทุจริตนะ คือสะดุ้งกั๋วต่อบาปทุจริตทั้งต่อหน้าและลับหลัง บ่กล้าทำ สะดุ้งกั๋ว ห้า พาหุสัจจะ ความเป็นผู้เคยได้ยินได้ฟังมาก คือทรงจำศิลปวิทยาการมามาก พาหุสัจจะนี่คือก๋านศึกษานะญาติโยม ก๋านศึกษาได้รับจากก๋านฟัง ตี้ตุ๊เจ้าพระสงฆ์หรือนักปราชญ์ราชบัณฑิต เปิ้นอู้เปิ้นจ๋าก็เก็บงำเอาสาระประโยชน์ นี่คือก๋านศึกษา หรือไปร่ำไปเรียนตางภูมิปัญญา ตางฝีมือ ตางจักร ตางสาน ตางแป๋งดอกแป๋งดวง อะหยังนี่คือก๋านศึกษาทั้งนั้น ก็เป๋นอริยทรัพย์ตี้เกิดขึ้นมีขึ้นกับตนกับตั๋ว อริยทรัพย์ข้อต่อไปข้อตี้หกก็คือจาคะ สละหื้อปั๋นสิ่งของของตน แก่คนตี้ควรหื้อปั๋น เนี่ย ทรัพย์สินเงินทองของมีตี้อยู่ของเฮาเนี่ย บ่ใจ้เฮาเอามากิ๋นมาเก็บบริโภคจ๋ำเพาะผู้เดียว ญาติโยมเฉลี่ยเจือจานความสุขแบ่งปั๋นหื้อแก่คนอื่น นี่ก็จาคะ นะ ทำไปบ่หื้อเดือดร้อนตนเองและคนอื่น สุดท้าย ญาติโยม ปัญญา
ท่านกำลังฟัง
รอบรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และบ่เป็นประโยชน์
FM
ปัญญานี่คือความรอบรู้
104.5 เมกะเฮิรตซ์
ทั้งสิ่งที่เป็นประโยชน์และบ่เป็นประโยชน์ในญาติโยม นะ เฮาฮู้สิ่งตี้เป๋นประโยชน์ตวย และก็ฮู้สิ่งตี้บ่เป๋นประโยชน์ตวย เพื่อจะได้เอามาชั่งน้ำหนัก ดีชอบชั่วดีอย่างใด เฮาก็ต้องฮู้มีปัญญา สรุปแล้วควรมีอริยทรัพย์ภายใน เป๋นทรัพย์ตี้ประเสริฐแสวงหาไว้
คณะสงฆ์ ตำบลป่าแดด
ญาติโยมนะ
คณะศรัทธาวัดวังสิงห์คำ คณะศิษยานุศิษย์
แต่ทรัพย์ภายในนี่เฮาใจ๊จ๋ำเพาะ
มีความยินดีขอน้อมเจริญปอนเจิญจวน
ต้น เอาละ วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องทาง
ญาติธรรม
ได้มาปะญาติโยมท่านสาธุชน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี